จ๊ะเอ๋ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปีใหม่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เมืองที่ทั้งคนไทยและก็นักท่องเที่ยวต่างชาติยกให้เป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกเลย แต่ต้องบอกว่าที่นี่ไม่ได้เด่นแค่เรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ เพราะที่นี่มีของเด็ดอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ นี่เลย เงาะแม่แตงของเชียงใหม่เจ้า เห็นบอกว่าที่นี่นะคะ มีอัตลักษณ์ไม่เหมือนกับที่อื่น แต่จะแตกต่างกับที่อื่นยังไง เดี๋ยววันนี้เราไปถามกูรูกันค่ะ ไป วันนี้นะคะมาถึงสวนเงาะแม่แตงที่เชียงใหม่ทั้งทีก็ต้องมาพูดคุยกับเกษตรกรผู้ปลูกเงาะแม่แตงค่ะ เราอยู่กับคุณลุงบุญล้ำค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุง
ครับ สวัสดีครับ
นี่คือคุณลุงบุญล้ำนะคะคุณผู้ชมที่ปลูกเงาะมาโอ้โหเห็นว่า 15 ปีแล้วใช่ไหมคะแล้วมีเคล็ดลับดูแลไหมคะคุณลุงเราต้องมีการแบบน้ำเท่าไหร่อะไรยังไง
เอ๊ะตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ใส่ไอ้อย่างสวนผมก็ใส่ธรรมชาตินะฮะ ไม่ <laughs> ฮะ
ก็ดูแลแบบธรรมชาตินี่แหละแต่ด้วยดินด้วยอากาศเห็นบอกว่าที่นี่ทำให้รสชาติไม่เหมือนที่อื่น
ครับครับ ครับ คือนี่มัน ดิน มันอุดมสมบูรณ์นะครับ น้ำก็ค่อนข้างจะดีหน่อยน้ำ
เงาะเราไม่เหมือนที่อื่นใช่ไหมคะคุณลุง
ครับเงาะที่นี่มันจะมีอยู่ข้อดีอยู่ว่า
เป็นอัตลักษณ์ยังไงบ้างคะ
ครับอัดแล้วว่าเนื้อแน่น
นี่
หวานกรอบอร่อย ไม่ไอเนื้อร่อนด้วย แล้วก็ไม่เหมือนใครฮะมันจะมีเอกลักษณ์ของเขา
ก็คือถ้าไปเห็นตามตลาดถ้ามีป้ายว่าเงาะแม่แตงเนี่ยต้องซื้อเลยเพราะไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน
ครับผม
เราจะได้ทานเงาะแม่แตงเนี่ยได้ทั้งปีหรือเปล่าหรือมันมีช่วงไหนบ้างคะ
มันจะมีช่วงมิถุนากรกฎาสิงหากันยาเนี่ยฮะ
ก็คือช่วงปลายๆเลย
ช่วง ถ้าช่วงสุดท้ายจริงๆก็คือตุลาครับ
ค่ะ
มันจะหมดช่วงตุลา
คะ
คือตอนนี้จะมีพ่อค้ามาซื้อถึงหน้าสวนนะครับ
อืม
แล้วก็ลงเข้ามาตอนนี้รู้สึกว่าเข้ามาสองโรงละจากสุราษฎร์ที่นึงแล้วก็ตลาดไทยที่นึงมา
ค่ะ
แล้วก็ พ่อค้าที่มาซื้อหน้าสวนนี่เอาไปส่งกาดเมืองใหม่นี่เอง ครับ
ก็คือถ้าใครอยากทานเงาะแม่แตงต้องบอกว่ามาหน้าสวนจะชัวร์กว่านะคะเพราะฉะนั้นนี่มีเบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านล่างท่านไหนที่อยากจะชิมเงาะแม่แตงส่งถึงหน้าบ้านเลยก็สามารถติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณลุงบุญหลามมากเลยนะคะ
ครับ ครับจะชัวร์กว่าครับผม ครับผมครับ
ถ้าพูดถึงมิตรแท้ของเกษตรกรแน่นอนว่าก็คือกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะที่คอยช่วยเหลือดูแลในทุกๆด้านและวันนี้ค่ะเราจะมาร่วมพูดคุยกับท่านเกษตรจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะอยากให้เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะว่าเงาะแม่แตงของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
เงาะเนี่ย เราปกติเราซื้อกินที่ไหนก็ได้เนาะเดือนสองเดือนที่ผ่านมาแต่ถ้าเงาะที่กินแล้วอร่อยเนี่ยต้องเป็นเงาะแม่แตงเนื่องจากว่า
ค่ะ
เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยเนื้อ กรอบหวานกรอบร่อนแล้วก็
นี่
ไม่น้ำไม่แฉะไม่แฉะน้ำแล้วก็มันไม่ติดเมล็ดนะครับ
ค่ะ
มันทำให้มีอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับว่ามีรสชาติที่อร่อยหวานกรอบร่อนไม่ติดเมล็ดครับ
ค่ะและสำหรับพื้นที่การปลูกในจังหวัดเชียงใหม่อำเภอไหนเยอะสุดคะท่าน
เชียงใหม่เรามีพื้นที่ปลูกทั้งหมด 3,300 กว่าไร่นะครับ
โอ้ค่ะ
แล้วก็ให้ผลผลิตแล้วเนี่ยประมาณสัก 2,800 แม่แตงเราเนี่ยที่จุดที่เรายืนอยู่เนี่ยก็ผลผลิตอยู่ที่ให้ผลผลิตแล้วนะครับก็รวมๆ 2,000 ไร่นะครับซึ่งถือว่ามากที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะ แสดงว่าเงาะแม่แตงนี่ก็ถือเป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจของเชียงใหม่ด้วยไหมคะ
ก็ได้ครับก็ ทำให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้แล้วก็ราคาที่เขาได้เนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็ เป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภคเวลามาเชียงใหม่เขาก็จะถามหาว่าเงาะแม่แตงอยู่แถวไหนอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะก็คือมาถึงเชียงใหม่ต้องถามหาเงาะแม่แตงเลยนี่และทางด้านของกรมส่งเสริมการเกษตรเราได้มีส่วนช่วยในการส่งเสริมเรื่องของเงาะแม่แตงยังไงบ้างคะ
ครับผม เป็นสองส่วนนะครับ
ค่ะ
ส่วนแรกเนี่ยในส่วนของการส่งเสริมการผลิตการพัฒนาดูแลเรื่องคุณภาพเนี่ยนะครับ แปลงที่พี่น้องเกษตรกรปลูกเนี่ยเวลาคนมาซื้อเนี่ยเขาถามหาว่าเอ๊ะมีมาตรฐานอะไรนะครับ
อา
เรามีมาตรฐาน GAP ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ในแต่ละปีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราทำแบบค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยเราก็ปีหนึ่งปีละ50ราย100รายนะครับจนทั้งหมดเนี่ยเรามีอยู่ประมาณสัก800กว่ารายเนี่ย
อืม
เกษตรกรเนี่ยเราค่อยๆทำนะครับอันนั้นคือในส่วนของการพัฒนาคุณภาพให้มีมาตรฐานนะครับส่วนที่1ในส่วนที่2เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นพืชที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่เรากำลัง
ค่ะ ค่ะ อืม
ขอขึ้นทะเบียน
ค่ะ
สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
นี่
หรือ GI
ค่ะ
นะครับเงาะแม่แตงต่อไปก็จะเป็นพืช GI อีกตัวหนึ่งซึ่งจะเป็น พืชที่เป็นอัตลักษณ์แล้วก็มีการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือที่เรียกว่า GI ครับ
สุดท้ายนี้อยากให้ท่านฝากถึงคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะทานเงาะแม่แตงเชิญเลยค่ะ
ครับนึกถึง เงาะที่อร่อยเนี่ยนะครับเงาะแม่แตงเนี่ยหวานร่อน รสชาติดีแล้วก็ ไม่ติดเมล็ดนะครับนึกถึงเงาะแม่แตงนะครับมาเที่ยวเชียงใหม่ต้องได้กินเงาะแม่แตงครับ
ค่ะ นี่ถ้ามาถึงเชียงใหม่ไม่ได้กินเงาะแม่แตงแสดงว่ามาไม่ถึงใช่ไหมคะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเกษตรจังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ นี่ สดๆจากต้นเลยค่ะ หวานกรอบน้ำน้อย เนื้อไม่ติดเม็ดต้องเงาะแม่แตงที่เชียงใหม่เท่านั้นนะคะ ที่วันนี้ปีใหม่มากินแล้วติดใจมากๆ อยากจะได้กลับบ้านเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอตัวไปแพ็คเงาะกลับบ้านก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย